บรรยากาศคนมาพระธาตุมื้อนี้ครับหลายครับมื้อนี้วันที่ วันพฤหัสที่สิบสี่เมษายนหกห้า คนมาพระธาตุหลายครับมื้อนี้ อันนี้ตะกี้เราไปวัดอ่าตะกี้เราไปวัดอะไรนะ
วัดป่าวิปัสสนา
วัดป่าวิปัสสนาแล้วก็ แล้วก็ไปน้ำตกศรีสองคอนนี่เนาะ ถูกไหม
สองคน
อ่าศรีสองคอนเป็นหม่องที่สอง ตอนแรกไปวัดโพนชัยแล้วก็วิปัสสนา แล้วก็มาพระธาตุศรีสองรัก เดี๋ยวมาขอพรเรื่องความรักกันอีกครับ อีกเทื่อหนึ่ง
ลม